สวัสดีครับ ก็ วันนี้ เรามาเจอกันใหม่ใน part ที่ 5 แล้วนะครับผม ในเกม Devil May Cry part ที่ 5 ภาคที่ 5 ไปต่อกันเลย Let's go ปึ๊บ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  ภาค 6 ภาค 6 ไม่รู้จะมาไหมเนาะ เห็นมันจะเห็นข่าวว่าแบบ ไอ้อะไรนะผู้กำกับปะ ที่เขาเลิกทำใช้สมาธิ เหมือนจะลาออกไปปะ เปลี่ยนมั้ง เปลี่ยนเป็นหมัดมั่ง โอ้โห บังอาจ บังอาจมาก ต่อยเตะ เฮ้ยเดี๋ยวว่า part นี้เราจะ ใช้หมัดอย่างเดียวดี จะได้ฝึกไปด้วย มา อาจจะลองใช้หมัดอย่างเดียวเพราะว่าผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะแล้วก็ผมรู้สึกว่าดาบมันน่าจะมันกว่าเอ้าเจอสิวแล้วขอต่อยหน่อยขอต่อยสิวขอต่อยสิวหน่อย ปื๊ด ต่อกันเลยต่อกันเลยอะไรเนี่ย ไปต่อปะ อันนี้น่าจะของเก็บอย่างเดียว ทำไมทางมันซับซ้อนจังเลย ไปต่อเดินข้างล่างเนาะ สิว ทำไมถูกชะตากับสิวจัง คนนี้อะไรอะ แค่นั้นปะ ไม่ยุ่งแล้ว <laughs> เสียเวลา อ้าวเดี๋ยวดิกลับมาทางเดิมนี่หว่า เฮ้ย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  แล้วให้เราขึ้นไปทำอะไรวะ ขึ้นไปของว่างั้นเถอะ ใช่ปะ อันนี้มีโจทย์แน่ๆทางโล่งๆอย่างนี้มีโจทย์แน่นอน มาเลยมาเลย อันนี้จะขอใช้ส้นตีน ส้นตีนอย่างเดียว รู้จักส้นตีนสอนคนไหม โหแม่งมันเหมือนกันนะ ต่อย double ต่อย โอ้โห <laughs> ลูกหลง หลบไปดิจิทัล โอ้ ยังโดนอีก ขอเพื่อนหน่อยเหงาเกิน <laughs> จบแล้ว เฮ้ย กลับไปได้แล้วเพื่อน ชาร์จเกตโอเคเต็มละ เก็บใหม่กัน เฮ้ อดีอดี อดีอดี มีอะไรให้เก็บบ้างหนอ
Get lost. Be Get lost. Go to hell. Silence.
เอ๊ผมมีท่ายามาโตะท่าหนึ่งขอลองหน่อย โอเคสโล แล้วก็ โอเคโอเค แต่เราจะใช้หมัดนี่นะแต่ผมขอลองหน่อยนะอยากลอง skill อ่ะ อ๋อต้องใกล้ๆหน่อย โอ้โห แล้วก็ ต่อย โอ้ ต่อยต่อย อะไรอะไรอยากมีเรื่องใช่ไหมครับอยากมีเรื่องใช่ไหมครับ ได้นะ ต่อยต่อยแล้วก็ส้นตีน สอนคน หลบแบบดิจิทัล ขอชาร์จ สักหนึ่งหมัด นะครับผม นะครับผม ส้นตีนสอนคน แต่หมัดนั้น สอนใครไม่รู้แต่กูมัน โอ้ เฮ้ยไม่จบว่ะ อ๋อมดปั๊มแต้ม มดปั๊มแต้ม อัปเปอร์คัสเข้าไป คือผลจากการดู พี่บัวเยอะเกินนะครับผม เฮ้ย เป็นปีศาจต้องมาเดินขึ้นบันไดไปโธ่ นี่เราเคลียร์อย่างหน้าเนี้ย เอ๊ะมุมไหนอะเมื่อกี้เรายืนมุมไหนวะ นี่ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่เล่นแหละ <laughs> เคลียร์แล้วเลิก ไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า ต่อย เฮ้ยเฮ้ย นี่มันนักเวทหรือเปล่าเพราะว่านี่คือแม่มด โอ้ยเชี่ยแล้ว อ๋อเมื่อกี้มันตัวแดงตัวแดงเท่ากับ โหดตัวแดงเท่ากับโหดร้ายสินะ ขอบคุณมากเพื่อนแต่กลับไปก่อน ส้นตีนพิทักษ์โลก เฮ้ยเลือดโอเค เอาเลือดกูเต็มแล้วนี่หว่า ไป ต่อแล้ว อันล้วงอะไรนักหนาวะเฮ้ย เก็บไว้ก่อน ผมมีเรื่องว้า ว้า ยุ่งครับพี่ เสียเวลาครับผม อ้าวเจอสีอีกแล้ว เจอสีก็ต้องแทง ฮึบ ลงข้างล่างแล้วไปไงต่อ ชาร์จเสร็จแล้วนี่นะ ก็จะหมัดแม่งสะใจดีว่ะ อาจจะไม่มันเท่าดาบนะแต่ว่าก็สะใจดี ตึ้ม ต่อยต่อย วู้ ฮึบฮึบ เตะ ส้นตีนสอนคน แต่หมัดนั้นสอนใครวู้ โห อะไรต่อ โอ้ยตัวนี้โหด เตะ เตะเตะแล้วต่อยต่อยแล้วเตะมีอยู่แค่นี้ ต่อยแล้วเตะเตะแล้วต่อย วู้ ขอต่อยพื้นหน่อยอันติ อย่าโอ้ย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 เฮียแล้วเฮียแล้ว จบไหม จบไหม ขอต่อยหน่อยดิเมื่อกี้ชาร์จอัปเปอร์คัต ขอหมัดตรงหน่อย ลูกเตะ ลูกเตะสั่งสอนเตะสั่งสอน แม่งสะใจสะใจ แต่ดาบมิลานนี่น่าจะ ก็มันอยู่นะแต่ก็ ว่าจะมาโตะมันสุดแล้ว อันแน่ดักเกิดดักเกิดเหรอคะ ขอปั่นหน่อยต่อยแล้วเตะเอามีอีกวู้ เตะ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 แล้วก็เตะสั่งสอนเตะเตะต่อยดิเตะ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 แล้วก็ตบสั่งสอน ต่อยต่อยแล้วก็เตะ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 ต่อยสั่งสอน จบ แค่นั้นแหละ เพลงแม่งโคตรเมทัลเลย วู้ไปอย่างรวดเร็ว อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของเรา แม่งท่าว้าวแม่งโคตรเท่อะ เฮ้บอสอันนี้เป็นอะไรแล้ววะ อะไรครับลานโล่งๆอันแน่ ลานโล่งอย่างนี้ ต้องมีอะไรแน่นอน มีรถ เราไม่ซื้อ ขวดว่าเฮ้ยอ๋อม้าไอ้ ม้าสโลเว้ย เฮ้ย ตบตบ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร หลบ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  ต่อยแม่ง ต่อยหนัก ต่อย อ๋อ เฮ้ยทำอะไรอะ ต้องหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน กูอยู่นี่เล็งอะไรเรา จะหนีไปไหนพี่ พี่จะหนีไปไหนคะ เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี ขอตัดหน่อยหู แค่ ขอโทษนะแต่ว่า ผมอยากใช้ความหลากหลายว่ะ เฮ้ยไม่ได้จะแปลงร่าง จะชาร์จ จะแปลงไปเลยก็ได้มาไหนๆก็ไหนๆแล้วจะจบแล้ว ขอท่าสวยๆหน่อย พี่ ขอ คลิกจากด้านบนอัปเปอร์คัตก็ได้ ต่อยม้าแตก โอ้โห ลูกเตะสอนคน โอเค part ที่5ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน part ต่อไป มาสนุกด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันนะครับผม